ครับสวัสดีครับพี่น้องทางช่องเกษตรบันเทิงศิลป์อ่ะ วันนี้พาพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งการใส่ปุ๋ยครับ อ่าเป็นการใส่ปุ๋ยเขา อ่ารอบที่สองครับ ซึ่ง เขานี่ เริ่มสีออกร่วงแล้วครับเริ่มสีตั้งท้องแล้วอ่า อีกประมาณเดือนกว่าๆครับก็น่าจะได้เห็นผลผลิตครับ อ่าซึ่งการใส่ปุ๋ยรอบที่สองนี่ อ่า มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับ เพื่อใส่ปุ๋ย ให้ได้ธาตุอาหาร รับรวงครับ ซึ่งขันบ่ใส่รอบนี้ มีโอกาสผลผลิตลดลงถึง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับมาติดตามรับชมครับ ครับสำหรับการใส่ปุ๋ยรับรวงหรือ ใส่ปุ๋ยช่วงที่สองนี่ครับ มีความสำคัญ เป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่า เขานี่ กำลังสิตั้งท้องครับ ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้รับธาตุอาหาร ครบถ้วนสมบูรณ์ครับ ซึ่งเขานี่ หลักๆแล้ว ต้องการธาตุอาหารนี่ ก็จะเป็น เอ็น พี เค แหล้วครับ ที่ซึ่ง มีขายตามท้องตลาดครับ แต่ว่าส่วนมาก ชาวนาของเฮานี่ก็จะ เพื่อความมั่นใจครับ ก็คงสิเป็น ปุ๋ยสูตร สิบห้า สิบห้า สิบห้าเนี่ยครับ เพราะว่าการวัดดิน มันก็บ่ได้มี ความ สำคัญกับชาวนาปานใด ซึ่งน้อยนักน้อยนะ ที่จะได้เอาดินไปตรวจครับ เคยเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นล่ะครับ ซึ่งประสบการณ์ล้วนๆครับ แต่ว่าปุ๋ย สูตรสิบห้า สิบห้านี่ก็สิเป็นปุ๋ยผสมครับ ระหว่างธาตุอาหาร เอ็น พี เค เอามาผสมกันตามอัตราส่วน ซึ่ง หาซื้อได้ครับ มีขายทุกทั่วประเทศแล้วครับ ซึ่งการหว่าน ช่วงนี้นี่ ธาตุอาหาร ก็คงจะ ได้ครบถ้วนสมบูรณ์ครับ ซึ่งเขานี่ก็บ่ได้จำเป็นต้องการ ธาตุอาหารมากมายถึงสิบหกธาตุครับขอหลักๆนี่สามธาตุ ซึ่งการหว่านนี่ ก็หว่าน ให้ทั่วครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีนี่ หว่านเป็นหน้าไผหน้ามันครับ เดินไปข้างหน้าครับ หว่านไปเรื่อยๆครับซึ่ง พื้นที่ตรงนี้นี่ ใส่แรงงาน บ้านเฮานี่ละ สองคนครับ อ่า ซึ่ง อัตราจ้างนี่ก็คิดเป็นสอบครับ อ่า สอบละหนึ่งร้อยบาทครับ อ่า สอบหนึ่งก็มีห้าสิบโล อ่า หว่านสอบหนึ่ง ก็โอเคแล้วครับสำหรับหน้า อ่า สองไร่สามไร่นี่ อ่า ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ สองไร่ต่อสอบ หรือสามไร่สอบหนึ่ง ก็อยู่ประมาณนี้ครับ เพื่อต้องการธาตุอาหารให้มันครบ ถามว่ายากบ่ครับ ในการหว่านปุ๋ยนี่ สำหรับผมนี่ ยากแน่อยู่ครับ เพราะว่าข้าวเฮานี่มันแช่น้ำ ขี้ตมมันก็หลาย ย่างไปมันก็ ค่อนข้างจะ เมื่อยแน่เปลืองแห้งแน่ครับ เพราะว่าปุ๋ยก็หนักพอแล้ว คุหนึ่งก็ประมาณสิบโลครับ เอาใส่แขนหว่านไปเรื่อยเป็นหนาไผหนามัน ซึ่ง ถ้าบ่มีความชำนาญนี่ ก็สิหว่านยากแน่ครับสำหรับท่านใดที่เฮ็ดนาใหม่ ที่บ่ทันมีประสบการณ์ปานใด ก็ควรสิจ้างให้คนเนี่ยที่แรงงานที่มีความ ชำนาญครับหว่านให้ สำหรับการหว่านปุ๋ย รอบที่สองนี่ ก็อยู่ระหว่างวันที่ ยี่สิบกันยายนนะครับบวกลบเจ็ดมื้อประมาณนี้ครับ เพราะว่าก่อนออกรวงนี่ประมาณจักสามสิบมื้อ มันต้องได้รับธาตุอาหาร เพื่อสิเอาไปบำรุงลูกแล้วครับ คือกันกับคนเหรอครับพี่น้อง อ่าช่วงท้องนี่ก็ กินอาหารให้มันครบถ้วนเนี่ยเพื่อลูกมันสิสมบูรณ์ เขาก็เหมือนกันครับเขามันมีชีวิตคือมนุษย์นี่แหละ อ่า ช่วงที่ตั้งท้องก่อนตั้งท้องนี่ มันก็ต้องได้รับสารอาหารเต็มที่ครับ อ่าเพราะว่า ธาตุอาหารมันจะดูดจากดินไปนี่อาจจะบ่พอครับ เพราะว่าพื้นหน้านี่บางบางทีนี่อาจจะธาตุอาหารก็สิบ่มีปานใดอ่าบางคนก็ใส่ปุ๋ยคอก บางคนก็ใส่ขี้ไก่แหน่บางคนก็บ่ได้ใส่เลยอ่า ซึ่งมันมีความจำเป็นต้องได้รับธาตุอาหารที่มัน เสมอครับง่ายๆก็คือสิบห้า สิบห้า สิบห้านี่มันจะเสมอครับ ง่ายดีอ่าบ่ต้องไปคิดอิหยังมากมาย อ่าหว่านไปแล้วนอนถ่าอยู่เฮือน สบายครับอ่าถ่าตะเกียวบัดนี้อีกจักประมาณจักเดือนหนึ่งครับ จากท้องหน้าสีเขียวนี่ ก็สิเป็นสีทองครับอีกเดือนกว่าๆนี่อ่า ซึ่ง สำคัญมากครับการใส่ปุ๋ยนี่ แม่นแพงก็ต้องซื้อครับ เพราะว่า มันมีความสำคัญถ้าบ่ใส่นี่ จากประสบการณ์ที่เฮ็ดมานี่ครับลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างต่ำครับ เพราะว่าช่วงท้องมันบ่ได้รับสารอาหารเม็ดจากสามร้อยกว่าเมล็ดต่อรวงนี่เหลืออยู่ร้อย อ่า ถึงร้อยห้าสิบอยู่ประมาณนี้แหล้วครับถ้ามันบ่สมบูรณ์ อ่า ซึ่ง มื้อนี้นี่ เป็นมื้อ อ่าที่มีแดดแหน่จักหน่อยครับอ่า พายุเข้าก็ ฝนตกพอลิ่นๆนี่ละออกแหน่ถ้าบ่หว่านมันก็สิสายเกินไปครับเพราะว่าหว่านมื้อนี้นี่วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยา อ่าย้านมันเลยไปกว่านี้ครับ อ่าจำเป็นก็ต้องหว่านล่ะครับฟ้าฝนบ่เป็นใจมันก็ต้อง ทำใจเอาชาวนาครับ แรงงาน อ่า ก็หาได้ตามบ้านนี่แหละครับผู้ที่เฮ็ดนานี่ก็สิมีความ ชำนาญแหน่ ครับ การหว่านปุ๋ยนี่บ่แม่นว่าสิเอาไผมาหว่านก็ได้ครับ เพราะว่าการความเสมอ ต้นเสมอไปในการหว่าน แต่ว่า ถ้าบ่มีแรงงานนี่ มันก็ยากครับถ้าสิใช้เครื่องใช้เครื่องพ่นก็ได้ครับช่วงนี้ก็มีขายตามท้องตลาดเครื่องพ่นแต่ว่าอาจสิหนักแหน่ครับ อ่า แต่บางคนมันอาจสิบ่ถนัดครับ อ่าแต่ว่าเครื่องพ่นนี่คันให้ผมแนะนำนี่คือเฮ็ด อ่าคันนา ที่มัน ใหญ่ใหญ่เติบหนึ่งอ่าประมาณจักเม็ดสองเม็ดเนี่ย ย่างยังคันนาพ่นเอาครับอ่าซึ่งคันนานี่ก็บ่ต้องกว้างปานใด อ่ามันก็จะลดแรง อ่าความเมื่อยล้าของเราไปได้หลายเติบครับเออมันต้องแปลงรูปแบบใหม่ครับ อ่าถ้าไผ บ่เคยหว่านนี่ก็สิ เมื่อยครับอ่าหว่านสามไร่สองไร่นี่ยากแน่ครับอ่าซึ่งผมเคยหว่านแล้วโอ้ยยากครับ เออจ้างดีกว่าอ่า มันย่างยากพี่น้องมันย่างในต้ม อ่า แต่ว่าก็ถามว่าม่วนบ่ม่วนครับเมื่อยก็เมื่อยอ่า มันเสี่ยงครับแต่ว่าเท้ารองเท้านี่ต้องใส่เกิบอ่า เกิบบูทเด้อครับพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้นี่โรคอ่าฉี่หนูค่อนข้างจะหลายครับ นี่แหละครับการหว่านปุ๋ยช่วงรอบที่สองมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับอ่าหลังจากนี้หว่านแล้วแล้วครับอ่า แรงงานก็ได้กลับบ้านอ่าพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ